สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาชมโรงเรียนของเรา พร้อมกับการเรียนรู้เรื่องคำนาม 5 ชนิดนะคะว่ามีอะไรบ้างและมีหน้าที่อย่างไรนะคะตามมาเลยค่ะ Let's go นี่คือเสาธง ต้นไม้ อาคารเรียน และนักเรียนนะคะคำเหล่านี้เป็นคำสามัญนาม คำนามทั่วไป ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ และนี่คือป้ายโรงเรียนซึ่งเป็นจุดเช็คอิน ป้ายโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการพัทลุงเป็นชื่อเฉพาะ ถือว่าเป็นคำวิสามัญนามนะคะนักเรียน และนี่คือดอกเฟื่องฟ้าถือว่าเป็นคำวิสามัญนามเป็นชื่อเฉพาะของดอกไม้นะคะ นักเรียนเห็นเพื่อนๆกำลังเล่นอยู่ไหมคะ การวิ่ง การเล่นกีฬาถือเป็นอาการนาม มักมีการและความนำหน้า ซึ่งแสดงถึงอาการกระทำค่ะ ถ้าครูพูดว่าหนังสือหนึ่งเล่มนะคะคำว่าเล่มนี่แหละค่ะ คือคำลักษณะนาม เช่นเดียวกับดินสอสองแท่ง นักเรียน 5 คนคำว่าแท่งคนก็คือคำลักษณะนามนะคะนักเรียนคำว่ากองหนังสือ กลุ่มนักเรียน ฝูงนกคำว่ากอง กลุ่ม ฝูง เป็นคำนามบอกหมวดหมู่ คือคำสมุหนาม
สำหรับหน้าที่ของคำนามนะคะคำนามทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เช่น ครูสอนหนังสือ ครูเป็นประธาน เพราะครูเป็นผู้กระทำการสอน 2. คำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรม เช่น เขาอ่านหนังสือ หนังสือเป็นกรรม เพราะเป็นสิ่งที่ถูกอ่าน 3. ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนะคะ เช่น หนังสือวิชาภาษาไทย คำว่าวิชาภาษาไทยขยายคำนามคำว่าหนังสือ ขยายว่าเป็นหนังสือวิชาอะไรนั่นเองนะคะ ในส่วนของข้อ 4 ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็ม เพื่อทำให้ประโยคนั้นมีความหมายสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ โดยมักตามหลังคำกริยาคำว่าเป็น คือ เช่น น้องสาวเป็นพยาบาล พยาบาลก็ถือเป็นส่วนเติมเต็มเพื่อบอกอาชีพของน้องสาวค่ะ
โดยสรุปแล้วนะคะ นักเรียนคำนามมีอยู่ 5 ชนิดด้วยกันนะคะคำสามัญนามเป็นคำนามทั่วไปคำวิสามัญนามเป็นคำนามเฉพาะเจาะจงนะคะ คำลักษณนามเป็นนามที่บอกลักษณะหลังจำนวน สมุหนามเป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็สุดท้ายคำอาการนาม เป็นนามที่บอกอาการมักจะมีกาลหรือความนำหน้านะคะ นักเรียนลองสังเกตสิ่งรอบตัวในโรงเรียนดูนะคะ ว่าเรียนเจอคำนามชนิดไหนบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ